เดี๋ยว ปิดหลอดโดเนทก่อนนะฮะ เดี๋ยวแม่งคนโดเนทมาเฮี้ยเลย มาว่ะคนดู โอ้โห มาว่ะคนดู สุดยอดเลยว่ะ โอ้โห กี่เฟรมวะเนี่ยไลฟ์สดไปด้วย เน็ตก็กระโปโลอีก โอ้80ได้อยู่ โอเคเลยแหละ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ปิ้ว ปิ้ว ไอ้เหี้ย รอคนเลยนี่ ปิง 50ไอ้แน็กโดนไอ้แน็ก โลโล ไอ้แน็ก มึงดูไลฟ์อยู่ปะ
อืมมากเลยมากเลย
โอ้ยแป๊บเน็ต ปิกาดูไปเลย ไอ้แน็กเสียงไลฟ์เข้า สะท้อนสะท้อน บิดปิกาดู บิดมาแล้วนะฮะ
งงเฮียอะไรเนี่ย มึงตายนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
ลาก่อนไหม
บ่อยๆนะครับ โอ้ยมันถึงแล้วว่ะกูลงบนหลังคาแม่งเลย โอ้โหไอ้เหี้ย frame rate ขึ้นขึ้นลงลงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ตกใจหมด frame rate เหลือ9เมื่อกี้จาก80โอ้โห
แม่มึงวีเอส เออ
กูโดนกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยเอ้ย frame rate กู
อะไรวะ
อะไรวะ มันหน่วงเหี้ยอะไรมันวะไอ้สัตว์เอ้ย กูได้ยินเสียงตีนแล้วนะ ไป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  โอ้โห คุย ไลฟ์แล้วแม่งเล่นไม่หนุกไม่ไลฟ์แม่